เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะฮะ ซึ่ง ผมก็จะมาทำคลิปสอนเล่น เกม Call of Duty Mobile สำหรับมือใหม่ แล้วก็จะมีเทคนิคต่างๆ มีเทคนิคอะไรบ้างไปดู อ่ะ ขั้นแรก อ่ะ การแต่งปืนถ้า ใครเลือก เป็นปืนแบบว่าปืนแบบเนี้ย เช่นปืน เอ็ม สี่ เนี่ย ผมแนะนำว่า ให้ไม่ต้องใส่กล้องเล็งก็ได้ แต่ว่าถ้าใครถนัดใส่ก็ใส่ แล้วก็นี่ อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยพันท้ายเนี่ย ส่วนนี้ก็จะเป็น ลำกล้อง ก็ ใครจะเอาแบบไหนก็ได้นะฮะ เรื่องการแต่งปืนเนี่ยผมข้ามไปก่อนแล้วกัน ถ้าสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาเล่นแล้วก็ แบบว่า มันไม่มีของแต่งอะไรใส่เลยนะแบบ เอาเปล่าๆเลยถอดออกให้หมดเลย แบบมือใหม่เข้ามาเล่นแบบมีแค่ปืนอันนี้อย่างเดียวแค่ปืน เอ็ม สี่ เนี่ย ผมจะมาสอนเล่นนะ ก็เทคนิคแรกก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่าเทคนิคแรกคืออะไร นี่นะฮะก็เข้ามาในตัวเกมแล้ว อืม ก็ เทคนิคแรกก็คือ ถ้าเราวิ่งแล้วก็เลื่อนขึ้นไปมันก็จะมีให้วิ่งค้างไว้แต่ที่จริงแล้วเรากดตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ ก็จะวิ่งเองอัตโนมัติอย่างที่สองก็คือ เมื่อเราเจอศัตรูแล้วให้เราพยายามหาที่กำบังเวลาเราหลบเราจะได้หลบง่ายๆ นะแต่ว่าถ้าแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ อย่างที่สามก็คือ ยิงแบบนี้มันยิงช้าแต่ว่าถ้ากด ตรงยิงด้านซ้ายเนี่ยมันจะยิงให้เลยนะฮะ นี่ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เล่นแบบจริงจังนะก็ ประมาณนี้อ่ะสำหรับอย่างต่อมาก็คือสมมุติว่า แบบว่าเราเห็นศัตรูอยู่ แล้วใช่ไหม แบบเราเห็นศัตรูอยู่เรายิงไปสักสองสามนัดรอศัตรูมาแล้วหลังจากนั้นเราก็กดยิงค้างแบบนี้ได้เลยนะ อุ้ยค้าง ค้างเยอะเลย อ่ะ ก็สำหรับเทคนิคต่อมาก็จะเป็นการ ทำให้ศัตรูยิงเราไม่โดนเราก็สไลด์ไปแบบนี้แล้วค่อยยิงได้เลยนะฮะ อย่างนี้ แบบนี้แล้วก็ยิงไป อ่าแล้วเทคนิคต่อมาก็ จะเป็นการแบบ ถ้าเราเห็นศัตรูแล้วเรามี skill ไอ้ด้านล่างพวกนี้เรากดไป ก็ถ้าเป็นมือใหม่ก็จะมีแค่ไอ้พวกนี้นะฮะ โอ้ตายอีกแล้วไม่เป็นไรหรอกอ่ะแล้วหลังจากนั้นให้เรากดอันนี้ออกมา กดพวกอันนี้ออกมาถ้าเรา สแกนก่อนจะเป็นอะไรที่ดีมากสแกนแบบนี้เลย อ่ะหลังจากนั้นพอเราสแกนปุ๊บก็ปาออกไป ให้โดนตัวศัตรูนะศัตรูจะเป็นแดงๆอยู่ตรงแผนที่เออ ซึ่งสำหรับเทคนิคต่อมานี่ ก็แล้วแต่ด่านนะหรือว่าแล้วแต่ใครถนัดก็แล้วแต่นะให้เราอยู่บนที่สูงๆไว้ อ้าวจบแล้ว ให้เราอยู่บนที่สูงๆไว้นะฮะเพื่อ จะทำให้เรานั้น ยิงศัตรูได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะว่า เป็นยังไงนะครับอ่ะ ไอเรื่อง skin ปืนเนี่ยมันไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่นะแต่มาเพิ่มความเท่ แบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ศัตรูจะมองเห็นเราได้ยากแล้วก็ยิงยากด้วย แต่เราจะยิงศัตรูได้ง่ายนั่นเอง ซึ่งปืนบางปืนอาจจะดีดอาจจะไม่ดีดเป็นม้าดีดเลยก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาเล่นแบบดีๆนะอะไรจริงจังหน่อย <laughs> นิดนึง พูดเหมือนไม่อยากเล่นละ เออต่อมาเอา ตรงนี้ยิงเข้าไปเออนั่นไงตาย ซึ่งการเลือกปืนก็เกี่ยวด้วยนะฮะ เช่นแบบว่าถ้าปืนไม่ดีเนี่ยจะยิงไม่โดนเลยปืนแบบดีๆแต่แบบดีดเดินมามันคือมันจะ ยิงแล้วมันจะยิงขึ้นน่ะ อ่าแบบว่า เทคนิคต่อมาก็จะเป็นการที่แบบว่า เราดักศัตรูไว้เลย ถ้ามันเกิดตรงไหนเราดักมันไว้ตรงนั้นอะ อย่างแบบเนี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถปาระเบิดดักได้ด้วยนะแบบว่า สมมติว่ามาแบบนี้ปุ๊บปาไปสามสองหนึ่งแล้วก็ระเบิดตุ้ม อาจจะโดนหรือไม่โดนก็แล้วแต่จังหวะนะฮะ ซึ่ง ก็แบบนี้และไอ้พวกป้อมปืนพวกนี้เราสามารถทำลายทิ้งได้ ด้วยการใช้ระเบิดนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้สนแพ้สนชนะอยู่แล้วเพราะว่ามาสอนเฉยๆ เอ้า ปึ๊บไปแบบนี้นะฮะ นี่เทคนิคนี้ใช้ได้ง่าย นะฮะ สำหรับใครที่ยังยิงไม่เก่ง โอ้ดงไอ้พวกนี้เลยนี่หว่า ก็ไปทำไมวะเราแพ้ละอ่ะโอเค อ่ะ แล้วก็ สมมุติว่าใครเริ่มมี ปืนที่ดีขึ้นมาแล้ว ก็สามารถ เล่นได้เลยนะฮะก็สามารถเล่นได้ตามนี้เลย แต่ว่า บางปืนเนี่ย มันจะ มีการกระสุนมันช้ากว่าปืนอื่นนะก็เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูเช่น ไอ้ปืน พวก ปืน เอส เอ็ม จี ในหมวด เอส เอ็ม จี ประมาณนี้นะฮะมันจะ กระสุนค่อนข้างช้าแต่ว่า damage ก็ใช้ได้ความเร็วก็ใช้ได้แต่ว่าบางปืนก็ damage เบาเบา อ่ะ โอ้ด่านนี้อีกแล้วนี่สมมติว่าปืน คิว คิว เก้า เนี่ย เรายิงไปกระสุนมันจะช้านะฮะแต่ การควบคุมนี่ค่อนข้างดีเลย แต่ว่าถ้าใครเป็นโหมด auto ก็แนะนำว่า ถ้าไม่ถนัดก็ให้เปลี่ยนได้นะ สำหรับบางด่านเนี่ยศัตรูก็ชอบออกมาแบบด้านหน้าแบบนี้เช่นด่านนี้นะ นี่ เมื่อกี้ แบบ ถ้ากดยิงแล้วมันเล็งช้าเนี่ยเราก็กดด้านซ้ายได้เลย จะสะดวกสบายมากกว่า แล้วก็สำหรับอีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้เพิ่มเพิ่มเติมได้สำหรับใครเล่นปืนแบบพวกนี้ไม่ถนัดก็เปลี่ยนปืนได้เป็นพวกปืนแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ถ้าใครเล่นแบบ เกมไวๆแบบนี้ไม่ถนัดแนะนำให้ไปฝึกในโหมด ฝึกก่อนนะฮะ หรือว่าอาจจะฝึกในด่านเดียวไปก่อนก็ สำหรับ ด่านที่จะฝึกเนี่ยก็แล้วแต่ความถนัดเลยก็ได้ นี่แบบนี้เลย อุ้ยนึกว่าเพื่อนอันนี้ถ้ายิงไปเมื่อกี้ตายเลยนะโอ้โหถ้าเป็นศัตรูเลย นี่แบบนี้ปืนบางทีมันก็ดีดไม่ดีดบ้างดีดบ้าง นะก็ สำหรับ skill เนี่ยเวลาเราใช้เราต้องใช้ให้ถูกจังหวะเช่นคนเยอะๆแบบนี้แล้วก็ยิงทิ้งได้เลย แล้วก็ อย่างหนึ่งถ้าไอ้ด้านล่างพวกนี้ cooldown ครบแล้ว หรือว่าเราฆ่าแล้วก็ได้นี้มาแล้วก็จะสบายขึ้นเยอะเลยเพราะว่าจะช่วยเก็บ kill ให้เราได้นะ แต่ว่าถ้าปาไอ้พวกนี้ใกล้ๆเนี่ยบอกเลยว่าตัวเองตายก่อนเขาตายอีกนะ ก็ สำหรับ คลิปนี้นะฮะก็จะมีประมาณนี้นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วมันก็ไม่ได้ออกเลยนะฮะ